โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเป้าหมายนั่งคุยกับ CI แล้ว
เฮ้ย ตอนนี้เราถูกจับกุมแล้วนะ รับทราบแล้วเนาะ
น้องเขาไม่ยอมเหรอ
น้องเขาไม่ได้บอกผมครับ
แต่น้องเขาบอกนะว่าเราเอาเขาอะ
ไม่ได้เอาครับ
ไม่ได้เอาแน่นะ
แน่ครับ ผมสาบานกับลูกหน้าผู้ชายเลยครับ
ไหน ไหนบอกตอนแรกไม่ทำไง แล้วคลิปนี่คืออะไร ฮะ ตอบดิ
คลิปนี้ครับผมถ่ายไว้ เอาไว้ กันเอาไว้ขู่น้องเขาไว้
ทำขนาดเนี้ยยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า
ผมเหี้ยพี่ นิสัยผมมันเหี้ยเองครับพี่
ได้ข่าวว่าอัดคลิปไว้ด้วยเนี่ย
ครับ
อัดไว้ทำไม ศพเส
เอาไว้แบล็กเมย์ครับ
แบล็กเมย์ยังไง
แบล็กเมย์ก็คือ
เอาตังค์
ไม่ได้เอาตังค์ครับ
แบล็กเมย์ยังไง
ก็คือผมน้องเขาบล็อกผมไปอะไรเงี้ยผมก็เผื่ออยากคุยอะไรกับน้องเขา
มันไม่ได้คุยแล้วแสดงว่าจะเรียกมาล่วงเกินอีกถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคุยกับเจ้าหน้าที่ว่าไม่สามารถจับผมได้หรอก จริงไหม
ครับ
ครับนี่คืออะไรอ่ะ
ผมพูดจริงครับ
พูดจริง
ครับ
ดูหนังมากไปป่ะ
ไม่ครับผมไม่คิดว่าเหตุการณ์
กล้าพูดกับตำรวจแบบนี้เหรอว่าไม่สามารถจับผมได้หรอก ไปรับกรรมที่ก่อไว้
ครับ
และอย่าไปกวนฟังให้ดีนะ
ครับ
อย่าไปกวนครอบครัวของเหยื่อโดยเด็ดขาด
ครับ
ถ้ากวนจะส่งพวกเจ้าหน้าที่เขาไปจัดการ อย่าทำอีกอย่าทำอีกเข้าใจไหมมันเป็นเวรกรรม
ผมมาแล้ว ครับ ผมรู้ตัวเองดีเลยครับ
มันต้องอย่างนี้เนี่ยสำนึกมันต้องสำนึกด้วยน้ำตาเข้าใจไหม
ผมรู้ตัวเองดีครับว่ามันต้องตกถึงลูกผมแน่